สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอาร์มครับ
ทรายค่ะ
เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับเจ้าสาวกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรทรายปักศรีสิงห์ ชื่อเล่นว่าทราย หรือจะเรียกว่าเน่ก็ได้ค่ะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลพัทลุง ประจำอยู่หอผู้ป่วยศัลยกรรมชายสองค่ะ ชีวิตของหนูก็เหมือนพยาบาลทั่วไป มีขึ้นเวรเช้า เวรบ่าย เวรดึก ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับพี่ๆและเพื่อนๆบนวอร์ดศัลยกรรมชายสองแห่งนี้ค่ะ ถึงเวลาก็ลงเวร พักผ่อน เตรียมตัวขึ้นเวรต่อไป ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะ
ครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้รู้จักกับเจ้าสาวในเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็มาลองทำความรู้จัก และก็มาดูวิธีการใช้ชีวิตของเจ้าบ่าวกันบ้างครับ
สวัสดีครับกับผมพันจ่าอากาศเอกนราวิทย์เพ็งแก้ว แรงจูงใจคืออยากช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส แต่ก่อนที่เราจะช่วยเหลือเขาได้เราต้องมีความมั่นคงในชีวิตเราก่อนแต่ผมจึงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตของตัวเองมั่นคงก่อนและจะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้เต็มที่ครับ ภายในฟาร์มนี้ครับเราก็จะให้เด็กเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช้อาชาบำบัดครับดูแลเด็กที่มีปัญหาด้านพัฒนาการครับเพื่อให้เด็กรู้จักควบคุมสมาธิของตัวเองเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพต่อไปให้กับเด็กในอนาคตด้วยครับ ท่านจะอยู่ส่วนใดของโลกนี้ก็ตามครับถ้าหากท่านดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ท่านกับเราคือครอบครัวเดียวกันครับ
ครับ ก็ด้วยวิถีชีวิตที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มาพบกัน หลายๆเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตอาจจะเหมือนอาจจะต่างแต่ก็ไม่สำคัญ เพราะที่สำคัญคือเรื่องราวเหล่านั้นมันทำให้เราหากันจนเจอ
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึกไหมว่าชีวิตคุ้มค่าเมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใครคนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในพิธีมงคลสมรสของเราทั้งคู่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ